น้ำท่วมโลกในตำนาน หรือแค่เรื่องเล่าปากต่อปากที่ไม่มีจริง ความเชื่อหนึ่งที่มนุษย์เรามีร่วมกัน ไม่ว่าจะในวัฒนธรรม หรือศาสนาไหนทั่วโลก ก็คงหนีไม่พ้นเหตุการณ์ฝนตกรุนแรงและน้ำท่วมสูง ถึงขนาดที่ว่าทุกพื้นที่ในโลกกลายเป็นทะเล ยาวไปจนสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วตำนานเหล่านี้เคยเกิดขึ้นกับมนุษย์แล้วหรือไม่ เครื่องมือลบล้างอารยธรรมมนุษย์ หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องของโนอาห์ ชายผู้ที่ได้รับเลือกจากพระเจ้า ให้แบกรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในการสร้างเรือขนาดยักษ์ เพื่อเป็นการรักษาชีวิตของครอบครัวของเขา และรักษาพันธุ์สัตว์ทั้งหลายบนโลกนี้ไว้ เมื่อโนอาห์สร้างเรือเสร็จ พระเจ้าจึงทรงบันดาลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง สี่สิบ วัน จนเกิดเป็นน้ำท่วมแผ่นดินทั้งโลก ติดต่อกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน และอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน กว่าน้ำจะเริ่มลดลงจนแห้ง แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่า เรื่องของโนอาห์กลับปรากฏอยู่หลายแห่ง ทั้งในคัมภีร์ของศาสนายูดาห์ ในหนังสือปฐมกาลของศาสนาคริสต์ และเรื่องของนบีนูฮอหรือโนอาห์ในคัมภีร์อัลกุรอาน ตำนานที่คล้ายคลึงกัน ในศาสนาฮินดูเอง ก็มีเรื่องมัตสยาวตารอยู่ในคัมภีร์ปุราณะ ซึ่งเป็นหนึ่งในอวตารของพระนารายณ์ โดยมีช่วงหนึ่งที่พระนารายณ์ได้ตรัสกับพระมนู กษัตริย์ผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าว่า ฟังเถิดมนู เจ็ดวันข้างหน้า ยุคนี้กำลังถึงที่จะสิ้นสุด จะมีน้ำท่วมใหญ่เกิดขึ้น และทุกชีวิตบนโลกจะต้องพินาศ เจ้าจงสร้างเรือลำใหญ่ และรวบรวมเมล็ดพืช และสัตว์ทุกชนิด ทั้งตัวผู้และตัวเมีย พร้อมกับฤาษีทั้งเจ็ดขึ้นเรือ ต่อมาคือตำนานเทพเจ้ากรีก หลังจากที่กล่องแพนโดล่าถูกเปิดและปลดปล่อยสิ่งชั่วร้ายออกมา จนทำให้มนุษย์เสื่อมทรามลง เทพซุสตัดสินใจจะทำลายล้างมนุษย์ลง จึงสั่งให้เทพโพไซดอนบันดาลให้เกิดน้ำท่วมโลกนานเก้าวันเก้าคืน แต่ก็มีมนุษย์สองคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ คือกษัตริย์ดิวคาเลียน และราชินีไพล่า ที่ได้รับคำเตือนให้สร้างเรือขนาดใหญ่รอไว้ก่อน เช่นเดียวกับตำนานก่อนหน้า และสุดท้าย คือมหากาพย์กิลกาเมส ที่ถือว่าเป็นตำนานเก่าแก่ในยุคเมโสโปเตเมียโบราณ และยังถือเป็นงานวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งของเนื้อหาพูดถึงการออกเดินทางเพื่อค้นหาความเป็นอมตะ กิลกาเมสได้เดินทางไปยังต้นน้ำแห่งแม่น้ำทั้งหมดของโลก เพื่อตามหาอุชนาปิติม มนุษย์ผู้รอดตายจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลก และได้รับพรจากเทพเจ้าให้เป็นอมตะ โดยอุชนาพิติม ได้เล่าถึงเหตุการณ์นั้นว่า เทพเอีย ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพที่สร้างมนุษย์ แนะนำเขาอย่างลับๆว่า เหล่าเทพลงมติกันว่า จะทำให้เกิดน้ำท่วมโลกนานเจ็ดวันเจ็ดคืน เจ้าจงสร้างเรือขนาดใหญ่ และนำสิ่งมีชีวิตต่างๆขึ้นมาไว้บนเรือด้วย เรื่องราวน้ำท่วมโลกเหล่านี้ ถือว่ามีความคล้ายคลึงกันหลายอย่าง นั่นคือการทำลายล้างอารยธรรมมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตบนโลก ผู้รอดชีวิตที่มีศรัทธาแรงกล้า รวมถึงการสร้างเรือขนาดใหญ่ ซึ่งก็ไม่แน่ว่า ตำนานทั้งหมด อาจได้รับอิทธิพลมาจากมหากาพย์กิลกาเมช และเรื่องราวที่คล้ายๆกัน ในยุคสมัยนั้นนั่นเอง เรื่องจริงในเรื่องเล่า ถ้ามองแค่เฉพาะโลกของโนอาห์ ที่ดูน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด ปัจจุบันได้มีการค้นพบซากของเรือ ที่ระบุว่าเป็นเรือโนอาห์บนเขาอารารัต ทางภาคตะวันออกของตุรกี โดยซากของเรือเก่านี้ มีอายุประมาณ สองพันแปดร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกัน กับที่ในตำนานว่าไว้ จึงพอจะอนุมานได้ว่า เหตุการณ์นี้ อาจเคยเกิดขึ้นจริง แต่น้ำที่ท่วมในตำนานนั้น ถือว่าท่วมทั้งโลกจริงหรือไม่ มีชาวตะวันตกมากมาย ที่ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่แพ้กัน และได้คำนวณปริมาณน้ำออกมาอย่างหยาบๆ ได้ผลลัพธ์ที่ว่า ถ้าฝนตกลงมา จนสามารถท่วมมิดยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลกได้นั้น ต้องใช้ปริมาณน้ำ มากกว่าน้ำทั้งหมดบนโลก ราวๆ สองถึงสี่ เท่า ซึ่งแน่นอนว่าเป็นไปได้ยากมาก โดยเฉพาะถ้าเราตั้งคำถามต่อไปว่า เมื่อน้ำหายท่วมแล้ว ปริมาณน้ำทั้งหมดนั้นหายไปไหน และถึงแม้จะมีการค้นพบซากของสัตว์ทะเลอยู่บนภูเขาสูงอย่างไร ก็ไม่ได้หมายความว่าเคยมีน้ำท่วมสูง จนมีสัตว์ทะเลว่ายไปตาย จนเกิดซากอยู่บนภูเขาได้ แต่อาจจะเป็นซากสัตว์ทะเล ตั้งแต่ในยุคก่อนแผ่นดินเคลื่อน และได้ดันภูเขาขึ้นมาจากพื้นที่ใต้ทะเลเสียมากกว่า ก็อาจจะเป็นไปได้ เคล้าโครงเรื่องจริงที่ถูกเล่ามานับพันปี ข้อมูลที่ดูเป็นไปได้มากที่สุดของตำนานน้ำท่วมโลกนี้ น่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมพื้นที่ละแวกทะเลดำ ซึ่งเกิดขึ้นราว เจ็ดพันหกร้อย ปีในอดีต หลังยุคน้ำแข็งสุดท้าย ในสมัยนั้น ระดับน้ำทะเล ยังไม่สูงเท่าปัจจุบัน และทะเลดำยังคงเป็นแค่ทะเลสาบ ที่รายล้อมด้วยทุ่งกว้าง และแนวทิวเขาเตี้ยๆ แต่เมื่อธารน้ำแข็งละลาย ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลที่อยู่ใกล้เคียง ค่อยๆสูงขึ้นท่วมแนวทิวเขา น้ำจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จึงได้ไหลทะลักข้ามช่องแคบบอสฟอรัสมาสู่ทะเลดำทุกวันนี้ เป็นเวลากว่าสิบเดือน จนในที่สุด พื้นที่กว่า หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตร ก็จมอยู่ใต้น้ำ ด้วยระดับความสูงของน้ำ ที่เกิดขึ้นจากเดิมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โดยมีการคำนวณว่า ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าพื้นที่ต่อวัน มีปริมาณมากกว่าน้ำท่วมใหญ่ของไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เท่า อีกสมมุติฐานหนึ่งก็คือ เจ้าของเรื่องเล่าอาจเป็นผู้รอดชีวิตจากน้ำท่วม ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่แถบบาลิโกเนีย ซึ่งก็คือเมโสโปเตเมียตอนล่าง โดยสภาพพื้นที่ในอดีตนั้น เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำและมีลักษณะเปรียบเสมือนเขื่อนธรรมชาติ เมื่อพายุหอบปริมาณฝนมากมาจากทะเลรอบข้าง จึงทำให้เกิดพื้นที่น้ำท่วมขัง และระบายน้ำได้ช้า เมื่อเกิดสัง ผู้ที่อาศัยอยู่ปลายแม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรติส อาจต้องเจอภาพของน้ำท่วมเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และการที่ต้องใช้เวลาระบายน้ำอยู่หลายเดือน เพราะสภาพพื้นที่ ก็ดูจะตรงตามตำนานต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น เมื่อพื้นที่อาศัยของคนในท้องถิ่น เปรียบเสมือนโลกทั้งใบของพวกเขา ได้จมอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานาน และต้องมีการย้ายถิ่นฐานด้วยเรือ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจถูกเล่าสู่กันฟังแบบปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่น จนถูกสลักบันทึกไว้บนแท่นหิน แล้วกลายเป็นตำนานน้ำท่วมโลก มาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง